ขอเชิญพี่น้องทั้งหลาย ขอเชิญพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายมาเที่ยวชม ตลาดสินค้านักเรียนเชิญท่านแวะเวียนมาชิมชอบกัน ผลิตภัณฑ์มากมายอาหารวันข้าวไว้บริการ ทุกท่านจะสุขสำราญ ทุกท่านจะสุขสำราญกับบริการของลูกนักเรียน ขอเรียนเชิญ ทุกท่านเปิดบริการให้เลือกซื้อเลือกจ่าย สินค้ามีหลายเข้าของเครื่องใช้ เครื่องใช้ก็เครื่องใช้เครื่องใช้ชานมชาเขียวกาแฟสดใหม่อีขนมไทยเทิงเบเกอรี่ มีไว้ครบสุแนว
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญที่เคารพอย่างสูง กระผม นายวิทูรวงศ์ทอง วิทูรางกูร ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ ในนามคณะกรรมการดำเนินงานโครงการตลาดแสงเพชร ตลาดพอเพียงเคียงคู่ภูมิปัญญา พัฒนาอาชีพสู่ผู้ประกอบการ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน เป็นขวัญกำลังใจ ให้กับลูกๆราชประชา 54 ในพิธีเปิดตลาดแสงเพชร โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ ได้จัดให้มีตลาด พอเพียงเคียงคู่ภูมิปัญญาพัฒนาอาชีพ สู่ผู้ประกอบการ ในปีการศึกษา 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการปฏิบัติงานอาชีพตามที่ตนเองสนใจ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นแนวทางในการประกอบอาชีพที่สุจริต และรู้วิธีการหารายได้ อย่างเป็นระบบ เพื่อให้ มีสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการเรียนการสอนของนักเรียนภายใต้แบรนด์แสงเพชร การดำเนินงานจัดกิจกรรมอาชีพในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยกลุ่มอาชีพ ทางด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรมคหกรรม พาณิชยกรรม และ สินค้าความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นการร่วมลงทุนของนักเรียนเอง โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากมูลนิธิ มีชัยวีระเวทยะ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนหนามแท่ง ในการจัดงานครั้งนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนสนับสนุน บัดนี้ ในโอกาสนี้กระผมได้กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้กล่าวเปิดงานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ลูกๆโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 นะครับ ท่าน ประธานแม่บ้านมหาดไทย นะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะครับ แล้วก็ ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 แล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดตลาดแสงเพชร ตลาดพอเพียงเคียงคู่ภูมิปัญญาพัฒนาอาชีพ สู่การเป็นผู้ประกอบการในวันนี้ นับเป็นความภาคภูมิใจและชื่นชมยินดี ที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผู้บริหารและคณะครูนักเรียนและผู้มีส่วนร่วมทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันจัดงานแสงเพชรตลาดพอเพียงเคียงคู่ภูมิปัญญาพัฒนาอาชีพ สู่ผู้ประกอบการในวันนี้ เป็นการให้นักเรียนได้มีโอกาส แสดงออกถึงศักยภาพด้านทักษะของอาชีพ ตามความถนัดและความสนใจตามลักษณะอาชีพที่ครบทั้ง 5 ด้าน คืออันจะก่อให้เกิดการเรียนรู้นะครับ เกิดความรู้เกิดทักษะของการเริ่มต้นการเป็นผู้ประกอบอาชีพของนักเรียนในขณะที่กำลังเรียนอยู่ ซึ่งเป็นการบริหารจัดการการเรียนรู้ให้นักเรียนได้นำเอาไปใช้ในการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนของพระราชานะครับ ซึ่งพระองค์ปรารถนาที่จะให้ลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับได้เป็นคนดีคนเก่ง แล้วก็นำความรู้ที่ได้จากขณะเรียนเนี่ยแต่ไปประกอบอาชีพได้นะครับ พระองค์ถึงพยายามให้พวกเราได้เรียนรู้ทุกมิตินะครับ ทั้งมิติการเรียน มิติร่างกาย แล้วก็มิติของการอาชีพ ผมว่าวันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีของตลาดแสงเพชร เมื่อกี้ก็ถามท่านผอ.ว่าทำไมต้องใช้คำว่าแสงเพชรอำนาจเจริญเราสัญลักษณ์หนึ่งคือถ้ำแสงเพชร แล้วก็ทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 ก็จะใช้สัญลักษณ์แสงเพชรเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเจริญของราชประชานุเคราะห์ 54 นะครับ ทั้งตลาดทั้งวงดนตรี ทั้งมิติอื่นๆของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 ด้วย ก็ผมว่านี่ก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจ ผมอยากจะให้พวกเรารักษาสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้ วันนี้อยากจะเชิญชวนท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับ ตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันเพื่อเป็นการให้กำลังใจลูกๆ เรามาซื้อของมาแวะซื้อสิ่งดีๆเหล่านี้อาหารหรืออะไรพวกนี้นะครับที่ลูกๆเขาผลิตขึ้นมา ผมว่าจะเป็นการให้กำลังใจลูกๆด้วยนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ และขอให้ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดของนักเรียน 54 แล้วก็ของครูของพี่น้องประชาชนชาวอำนาจเจริญ และโดยเฉพาะตำบลโนนหนามแท่งได้ใช้ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดการค้านะครับ แล้วถ้าติดแล้วเนี่ยผมว่ามันจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับนักเรียนลูกๆนักเรียน ผู้บริหารโรงเรียน แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวอำนาจเจริญด้วยนะครับ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการดำเนินงานที่เป็นกำลังสำคัญในการจัดตลาดแสงเพชร ตลาดพอเพียงเคียงคู่ภูมิปัญญา พัฒนาอาชีพสู่การเป็นผู้ประกอบการในวันนี้ ขออำนวยอวยพรให้การดำเนินงานตลาดแสงเพชรจงประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลละเลิกแล้วนะครับ ผมขอเปิดตลาดแสงเพชร ตลาดพอเพียงเคียงคู่ภูมิปัญญา พัฒนาอาชีพสู่การเป็นผู้ประกอบการประจำปีการศึกษา 2565 ณ บัดนี้
ครับลำดับต่อไปนะครับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีนะครับท่านจะได้ตัดริบบิ้นแล้วก็ลั่นฆ้องชัยนะครับ ในพิธีเปิดนะครับโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับทุกท่านนะครับขึ้นบนเวทีนะครับร่วมเป็นสักขีพยานนะครับใน พิธีเปิดนะครับตลาดแสงเพชรนะครับตลาดพอเพียงเคียงคู่ภูมิปัญญาพัฒนาอาชีพสู่ผู้ประกอบการของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญครับ ครับลำดับต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับจะได้ตัดริบบิ้นนะครับ ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ และลำดับต่อไปนะครับท่านจะได้ลั่นฆ้องชัยนะครับเพื่อเป็น สิริมงคลนะครับในพิธีเปิดนะครับตลาดแสงเพชรของเรานะครับ ครับ ขอบพระคุณครับ ครับสำหรับพิธีเปิดนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ขอเชิญพี่น้องทั้งหลายขอเชิญพี่น้อง